วันนี้เรามาเดินเล่นที่งาน Motor Show 2022 และเมื่อผมพูดว่าเดินเล่น เรามาเดินเล่นจริงๆครับ พวกผมเข้าไปเล่นรถตู้
เปิดได้แค่นี้เหรอ
ผมแซว MG
สปอร์ตธรรมดานะ
เบรกไม่แดงไม่มีแรงขับ
บิวท้าทาย Ford
เครื่องเล็กจังวะ
ทั้งหมดนี้ใน Carnest หาสาระไม่ค่อยได้ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็เปิดคอนเทนต์กันที่บูธ BMW ทำไมต้องเข้า BMW บูธแรกเปล่าเดินมาถึงก่อน
เริ่มถึงก่อน
เข้าประตูนี้เจอปั๊บพอดีก็เลยแวะเข้ามาเลยสำหรับ BMW ใน Motor Show 2022 เนี่ยก็รถใหม่ก็เยอะแยะมากๆเลยก็คือเรามี X4 LCI นะครับผมแล้วก็มี X4M ที่ตอนแรก BMW บอกว่าเอามาเป็นรถ demo เฉยๆแต่กลายเป็นว่ามีคนซื้อไปแล้วเราก็จะอดรีวิวแล้วครับแต่บิวก็เคยขับ
ครับ
M4 มาก่อน
เครื่องตัวเดียวกัน
ใช่เครื่องเกียร์คล้ายๆกันเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มซีรีส์4 ที่ยกสูง
แพลตฟอร์ม car แล้วกันเพราะว่าทั้ง line-up BMW ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันหมดเลย
คลา ใช่รถไฟฟ้า 100% เนี่ยก็มีทั้ง iX3 แล้วก็ BMW i4 แต่ว่า
มี iX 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 แท้ด้วย
และ iX ที่เป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าแท้เพื่อพูดกว้างๆเนี่ย iX3 เนี่ยก็คือเป็นการเหมือนแบบประยุกต์แพลตฟอร์มเครื่องสันดาปแล้วกัน i4 ก็แพลตฟอร์มซีรีส์4 Gran Coupe มีไอ้นี่อีกที่มาเปิดตัวก็คือเจ้า M440i
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนไม่รู้แต่เห็น 430i Convertible มาด้วยเหมือนกันก็สำหรับคนที่อยากได้ซีรีส์4เปิดประทุนเราควรจะดูสักคันไหมเป็นน้ำจิ้ม
M440i
ไปดู M440i ไป
เราไปหา M440i กันก่อนเราจะเจาะแค่คันนี้ เราพูดถึง rumor ของ B58 กันก่อนเลยดีไหม
ใช่เพื่อฟันตรงนี้เลยนะคือ B58 มัน387แรงม้าในปี 2021
ไม่ตอนเริ่มมาเนี่ย300ต้นๆแล้ว
ใช่ตอนเริ่มมา320
Supra มาถึงเอ้าของทำไม Supra มีเกือบ400ล่ะ BM ก็มาอัพตาม
อัพตามเป็น387แล้วตอนนี้เขาได้พัฒนาเจ้า B58 ต่อเป็น420 แรงม้า
อันนี้ rumor อันนี้ rumor
อันนี้คือเป็นข่าวลือ
อันนี้คือ rumor ข่าวลือ
ถ้าคุณซื้อไปตอนนี้ ไม่ได้บอกว่าห้ามซื้อตอนนี้เพราะว่าไอแรงม้าแรงบิด performance ขับ 4 อะไรขนาดเนี้ย
เพิ่มทุกปี เพิ่มทุกปี
มันเพิ่มทุกปีอยู่แล้วซื้อก่อนก็ได้ใช้ก่อนซื้อที่หลังก็ได้ใช้ของใหม่
แต่ก็ลองรอไป
แต่ว่าส่วนตัวแล้วว่าชอบข้างๆกับข้างหลังซีรีส์4อยู่แล้วแต่ว่ามาตายข้างหน้า
แล้วข้างหน้าโอเค
ข้างหน้านี่ไม่ยังไม่ได้เหมือนเดิมแต่เขาบอกว่าเขาต้องข้างหน้าเนี่ยเพื่อที่จะดูดอากาศเข้าใช่ป่ะแต่ทำไม X4M อ่ะทำจมูกธรรมดาได้อะ
เฮ้ยเขาบอกว่าแพลตฟอร์มเก่า
อ๋อแพลตฟอร์มเก่า
แต่เครื่องเดียวกันนะ
แต่เครื่องเดียวกัน
แต่ไม่ต้องใช้อากาศเพิ่ม
แต่ไม่ใช่อากาศเพิ่ม
ไม่เป็นไร
ถ้าแบบไม่รู้สึกว่าในอนาคตจะขี้เกียจว่าต้องมานั่งอธิบายคนอื่นว่าทำไมจมูกต้องเป็นแบบนี้เนี่ยซื้อไปเลยรถมันควรจะเป็นเสน่ห์ที่มันเปล่งออกไปเลยที่มันต้องพูดอะไรไปมาดูด้านหลัง
ไปดูด้านหลังนะด้านหลังก็โคตรสวยเลย
โอเคอะแล้วมันเป็นแพ็กเกจที่ใช้ง่ายกว่า Z4 คือถ้าเกิดว่าไม่นับเรื่องประตูหลังอะมันใช้เหมือนรถปกติเลยแล้วได้เป็นรถทรงสปอร์ตที่มัน มันแบบว่าใช้ไปนานๆแล้วมันไม่จืดชืดเหมือนรถบ้านอ่ะเราก็ยังไม่เคยลอง M340i
ลองมาแล้ว
เป็นไง
มันก็ส่วนตัวชอบZ4มากกว่า ตอบแค่นี้แล้วกันรู้สึกว่า
มันให้เอาท้ายออกไหม
อะไรนะ
ระบบขับ4 BM ให้เอาท้ายออกไหม
นิดนึงมันก็ออกได้นิดนึงแหละ
เห็นภาพของที่เมืองนอกเขาถ่ายกันที่เขาลองกันอ่ะมันออกได้นิดนึงเสร็จปุ๊บพอ X Drive มันรู้ว่ามันเริ่มออกเยอะแล้วเนี่ยล้อหน้ามันจะดึงออกให้
ใช่เราน่าจะดึงออก
สุดท้ายแล้วอ่ะ BM คิดแทนไงว่าเราอยากให้ล้อหน้ามันดึงตอนไหนท้ายมันจะไม่ออกแบบ natural เลยล้อหน้ามันจะรอจะดึงออกบางคนอ่ะไม่ชอบอย่างเงี้ยพวกขับหลังล้วนอย่าง
ใช่
Z4 M4 อะไรที่ชอบกันเนี้ยมันจะน่าจะถูกใจสายดิบมากกว่าถ้าคนที่ขับเทิร์นอย่างเดียวอ่ะน่าจะหนีไป
ใช่ ขับเถื่อนอย่างเดียวฮะ
M4 เลยเพราะสเปคมันเหมาะกว่า
M4 เกียร์ manual ด้วย
ใช่ manual ด้วยขับหลังล้วนด้วยอิสระ freedom ของบั้นท้ายคุณจะสูงกว่า
อิสระ freedom ของบั้นท้าย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้
ข้างในก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย
ก็ BM
BM
เดี๋ยวเราไปดูรถที่อิสระ freedom ของคนขับแบบแท้ true เลยดีกว่าไหม
ไปดิ Porsche ที่แท้จริงมีแค่คันเดียวคือ 911 เหลือของปลอมมันแค่ออดี้ใหญ่แค่นั้นแหละ เอาจะลองคิดดู Macan Q5 Cayenne Q7 Panamera A7 Taycan Audi e-tron GT โดยพื้นฐานเข้าไปแล้วถ้าคนที่ลองมาทุกอย่างแล้วจะจับได้เลยว่าแม่งเครือเดียวกันทั้งหมดนึกออกไหมแล้วก็เลยคิดว่ารถที่มันเป็น
อีทอน
ground up ขึ้นมาจาก Porsche จริงๆอ่ะมัน911ถูกป่ะ Cayman ใช่ป่ะแล้วก็พวกBoxster ที่เป็นตัวสปอร์ตอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
ส่วนตัวผมนะเขาเห็นไม่น่าครบนะ ผมรู้สึกว่า Porsche ตอนนี้ถ้าดูที่ Cayenne อย่างเดียวอ่ะ GLE กับ X5 คุณภาพสูสี
หมูแต่ราคามันไม่สูสีไง
จริงๆ แต่ราคาไม่สูสี
จอดซุปเปอร์คาร์ไม่ได้ไง
Cayenne อ่ะจะส่วนหนึ่ง
<laughs>
แต่ Cayenne อ่ะมันจะมี gap สูงกว่าล้าน2ล้านแต่โดยคิดว่าเขาเรียกอะไรโดยประสิทธิภาพอ่ะ
อ่า ใกล้เคียงกัน
BM กับ Benz อ่ะใกล้เคียงคุณภาพประสิทธิภาพภายนอกภายในอะไรต่างๆเงี้ยที่เหลือคือเอฟเฟกต์ของแบรนด์ที่มันได้แล้วเพราะว่า
ใช่
มันเป็นเหมือนเป็น staple ของบ้านคนรวยไปแล้วอ่ะนึกออกว่าบ้าน
ต้องอ๋อบ้านคฤหาสน์ต้องมี
ทุกบ้าน
Cayenne หนึ่งคันเนี่ย
เมื่อก่อนอาจจะเป็น S Class
Vellfire คันหนึ่งอะ
Vellfire อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือว่า Porsche เนี่ยมาดึง
เขาทำราคา
ตรงนั้นเข้าไปแล้วใช่แล้วก็ SUV ก็ใช้ง่ายใช่ป่ะก็จอดซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยแบรนด์อ่ะแบรนด์เขาจอดซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยคือมีคนแบบบ่นเลยนะบอกว่าซุปเปอร์คาร์แบบนี้แม่งจอดแต่
เขาทำราคา Cayenne ดี อืม
Cayenne
เออ
ไม่ได้เห็นซุปเปอร์คาร์เลยเอารถสูงมาจอดแล้วแบบมัน6 ล้านเองอ่ะ โทษนะใช้คำว่าเองก็คือเพราะว่ามันอยู่ใน
ขอบ่น
segment หรูรถหรูที่แบบใครๆก็จับได้
S-Class ใช่อ่ะ
Porsche คันเดียวตอนนี้ผมสนใจคือ GT3
ซึ่งไม่มีเอามาโชว์
คือ GT3 นะเครื่อง 4,000 NA ตัวใหม่
NA ขับหลังเกียร์ manual
ขับหลังเกียร์ manual ช่วงล่างหน้า
double wishbone
double wishbone มันเพิ่ม grip หน้าโดยที่ไม่ต้องเพิ่มระบบขับ4อ่ะ
เนี่ย
คือแบบ oh my god แบบสุดยอดมาก ขออีก5 ปี ไม่อีก8 ปี ผมรอเงินเข้าอยู่ GT3 สีฟ้า
สีฟ้าด้วย
สีฟ้าด้วย ผมไม่ซื้อไอ้พวกแบบรถใหญ่อะ Panamera เดี๋ยวได้ทำคลิปใหม่อีก
ทำไมอ่ะ
จาก 10 ล้านเหลือ 3 ล้าน
อ๋อ
ค่าเสื่อมแรงๆจากคนใช้จริง
อ่า
เหมือน S-Class ที่เพิ่งโดนไปอะ
อืม
ซีรีส์ 7รอบนี้ฉลาดหน่อย
ซื้อมือสองแล้ว
ซื้อมือสองซื้อมา2.5 ล้านก็
Center locking wheel
แต่ 91อะบอกเลยเสียงถนนเสียงยางโคตรหึ่งเลย
ไป
ถึงเป็นรถ touring อะแต่ก็เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะขับมันก็อาจจะแบบคนก็มองใน
กลับแล้วไง
IG ผม เฮ้ยชีวิตดีเฮียขับ 911 เที่ยวเขาใหญ่ โอ้โหตัดมาที่ภาพความเป็นจริงป่งปังโอ้โหปวดหลัง
โหเฮียปวดหลังชิบหาย
รถก็แบบท้ายแม่งก็เต้น ก็รีวิว911
ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
992 มาเมื่อไหร่ไม่รู้
แต่มีแนว
มีแผนนานแล้ว แต่ไม่มีใครว่างสักที
<laughs>
เดี๋ยวรอดูกันครับแต่ปอสที่แท้จริงมีแค่
เดี๋ยวรอดูอ่ะ
991 ครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งจากทาง
วาลว
Volvo ก็เหมือนเจ้า XC40 Pure Electric ทุกอย่างทั้งเรื่องออปชันของใช้งานด้านในขนาดหน้าจอเรื่องระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ
ต้อง
คือเหมือน XC40 เลย เพราะว่าแพลตฟอร์มเดียวกันด้วย crossover coupe ก็
อย่าชอบมาก ฝั่งยุโรปเนี่ยชอบกันมาก
ใช่ฝั่งยุโรปชอบทำเพราะว่า
ไม่รู้ทำไม
ก็เรื่องสไตล์ไงมันสวยก็เหมือน GLC Coupe กับ GLC ธรรมดา
X4 นะ
พวกรถเยอรมันก็ทำ X3 X4
ออดี้ก็ทำนี่
Audi ก็ทำ X เป็นอะไร Q3 SUV กับ Sportback
สปอร์ต
ทุกคนก็ต้องมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมี flavor ของตัวเอง
ของเขา เดี๋ยวไม่ได้ market share ตรงนี้
สำหรับระยะทางไฟฟ้าเนี่ย วิ่งได้ทั้งหมด 420 กิโลเมตร 408 แรงม้า 0 ถึง 100 เนี่ย 4.9 วินาที
เร็วเนาะรถไฟฟ้า
ก็ เร็วค่อนข้างรถไฟฟ้าแล้วก็
แต่ไม่มีบึ้นบึ้นไง
แต่ว่ามันไม่มีบึ้นบึ้นแต่ว่า Volvo Lock Speed ไว้ที่ 180 เหมือนกันนะ คันเนี้ย
ไม่ทุกคันของ Volvo ทั้ง line up ถูกล็อกไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่ ถูกล็อกไว้ที่ 180
เขาเคลมว่าแบบฉันทำเพื่อความปลอดภัยของพวกคุณ
ก็สำหรับใครที่สนใจ Volvo ส่วนตัวเองนะ เอาส่วนที่ชอบแล้วกันเบาะเนี่ยของ Volvo สบาย นั่งสบายมาก ๆ ในทุกคัน ตั้งแต่ที่เราเคยรีวิวเจ้า V60 ไป XC40 เนี่ยเราไม่เคยมีปัญหากับเบาะ Volvo เลยคิดว่ามันเป็นเบาะที่
ไม่มีสักคันเลย
ส่วนตัวนะ เครื่อง เสียงก็ถือว่าดี
top class เฮ้ยเครื่องเสียงไม่ใช่แค่ดี ดีที่สุด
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 ดีที่สุด แต่เรื่องการขับขี่เนี่ย ก็จะง่ายๆนิดนึง มันจะไม่แบบว่า character มันไม่ได้แบบดุดันเหมือนพวกรถเยอรมันอะ
<laughs> character รถบ้านแล้วกัน
เป็น character รถบ้านไอตัวจอ
ใช้คำนี้
Android เนี้ยมันต่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหม ซึ่ง Volvo เขาแถมซิมอินเทอร์เน็ตให้
Yes sir
4 ปี
4 ปี
หลังจากนั้นน่ะเขาแนะนำให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมือถือต่อแล้วกันถ้า
Wi-Fi hotspot
ใช่ถ้าไม่อยากจ่ายรายเดือน
แล้วถ้าเกิดแบบขับไปในที่สัญญาณไม่ดีแล้วจอมันใช้ไม่ได้
ไม่รู้จ้า ไม่รู้ ต้องรอรีวิว
หรือว่าอ๋อรถ EV เขาไม่ขับลุยป่าแล้วไง
ใช่เลยใช้ในเมืองไม่สมบุกสมบันมากหรอก
ใช้ในเมือง ไม่จำเป็นต้องใช้
ใช่
นะ
ใช่อ่ะรูปทรงก็โอเค ข้างหลังก็อ่ะท้ายลาดก็เสียที่เก็บของเสียพื้นที่headroom
เดี๋ยวเข้าไปลองให้
แต่ มันเป็นข้อเสียของรถแบบนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
คุณแลกรูปทรงกับการใช้งานออกไป
นั่งได้นะแบบพอดี
พอดีใช่ไหม
พอดีเป๊ะ
แต่มันก็จะทึบๆกว่านั่นแหละ
ทึบกว่าทึบไม่ใช่แค่ทึบธรรมดาเนี่ย
ใช่ แต่ว่าคันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นสเปคญี่ปุ่นนะล้อที่มาโชว์อ่ะ
โอ้ Japanese
คันจริง จะไม่เหมือนกันก็ต้องเช็ค
Japanese
Final Option กันเองอีกทีหนึ่งแต่ว่าล้อใหญ่มันทำให้
ใช่
range เสียนะ
อันนี้
อย่าลืม
เขาเลยเอา Aero Wheel มานี่ไง compensate
ใช่ ยังไงก็เรียนเชิญมาชมบูธ Volvo ได้นะครับไฮไลท์ก็คือเจ้า C40 คันนี้สำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าพรีเมียมมาตรฐานดีราคาย่อมเยา ก็สำหรับบูธเบนซ์นะครับเราได้โอกาสทำคลิปแยกเป็น full preview ของเจ้า W206 All New C Class ใหม่และ C3 AMG
เป็นน้ำจิ้มให้
Limited Edition
สำหรับ C43
ใช่ถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวเรื่อง รถเปิดตัวใหม่ของเบนซ์เนี่ยเราทำคลิปแยกมาให้ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมแต่ก็วันนี้ก็มาแสดงทุกคันตั้งแต่รถ EQS ใช่ปะ จนไปถึงพวกGLE 53 AMG 53 C3 แล้วก็ตัวธรรมดาดีเซลทั้งหลายแหล่มากันหมดก็ยังไงก็เรียนเชิญบูธเบนซ์แล้วก็ไปชมคลิปแยกกันต่อได้ครับ
ครับผม
ตั้งแต่คลิป MG5 ออกไปนี่เราก็ไม่รู้ว่า เราจะโดนไล่ออกจากบูธเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเรารีบเข้าเรื่องดีกว่าฮะ
ครับผม
MG ช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัว ZSEV ไประยะวิ่งไฟฟ้า 403 กิโลเมตรแต่ว่าที่มาแสดงในตัวในงาน Motor Show 2022 เนี่ย MG HS ทั้งตัวธรรมดาเบนซิน แล้วก็ตัว PHEV ที่มีการ
ตัว Plug-in Hybrid
ปรับ minor change
ไม่ใช่
เข้ามาใหม่ เป็นไงบ้างเบลรู้สึกไงกับ หน้าตา
เหมือน Control C อันนั้นอะแล้วก็มาใส่คันนี้
MG ใช่ก็เหมือนแบบ ลักษณะภาษาดีไซน์น่ะถูกเหมือนแบบว่า ตามมาจาก MG5 เลย
อืม
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าดูเป็น traditional SUV แล้วกัน ดูแบบว่าเป็น SUV ที่แบบเรามีภาพในหัวอยู่แล้วมันหน้าตาเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็ถ้าจะให้พูดตรงๆก็โอ๊ยดูสวยนะ คิดว่าจะมีคนชอบเยอะเนี่ย
ขอยกให้ MG อย่างหนึ่งนะ ไอ้ Digital Burning Grill ตรงเนี้ยไม่มีใครเขาทำนะ
ไม่ได้ก๊อปใครมา
เออไม่มีใครเขาทำนะ
เขาเริ่มพัฒนาของตัวเองแล้ว
ไฟหน้ารู้สึกผู้หญิงนะ
ใช่ไฟหน้าผู้หญิง
มันดูเป็นผู้หญิง มีคิ้วนิดนึงอ่ะ
ใช่แล้วได้เบรกแดงด้วยลืมเบรกแดงไง
เอ้ย โหมด super sport
โหมด super sport เบรกไม่แดงเบรกไม่แดงไม่มีแรงขับ
ไม่ใช่สปอร์ตธรรมดานะ ไม่มีแรงเบรก
ไม่มีแรงเบรกเอ้ยมีสิบ้ามันเล่นไปก็เครื่องเบนซินก็164แรงม้า
ไม่มีการอัปเดตอะไรเลย
ไม่มีการอัปเดตอะไรเลยก็คือปรับโฉมแบบหน้าตาอย่างเดียว
ใช่
ตอนขับก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้แหละ
ก็แลกกันไปสมรรถนะกับ option
สมรรถนะ option
แลกกัน
ความคุ้มของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
บางคนวางความคุ้มไว้ที่สมรรถนะ
บางคนวางความคุ้มไปที่เครื่อง V6 Bi-Turbo ระบบขับ 4 All Wheel Drive
ซึ่งเราจะได้ไปดูกัน
ไป
ในบูธฟอร์ด คือรู้สึกว่าเหมือนอยู่ต่างแดนอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาจะมาไล่เราออกจากบูธเมื่อไหร่อีกบูธหนึ่งนะ
ครับผม
อยากจะบอกว่า Ford Ranger Raptor คุณอาผมใช้อยู่ตัว 2.0 Bi Turbo ที่เราเคยรีวิวกันไปเมื่อนานโถมาแล้ว10
ใช่
speed
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ยิ่งเยอะ
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ใช่หรือ แล้วแต่นะ อันนี้มันประชดนะเดี๋ยวเขาหาว่ามึงคิดจริงมันแล้วแต่ทำไมต้องมี
<laughs> เอาละ
speed เยอะ speed เยอะได้เหอะมาข้อมูลดีกว่า
ก็หลักๆก็คือการที่คุณมีเกียร์เยอะขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถขยับไอตัวเกียร์ overdrive เนี่ยก็คือเกียร์วิ่งไฮเวย์
อืม
120 140อะไรก็ว่าไปเกียร์ประหยัดน้ำมันไม่ใช่เกียร์อัตราคันเร่งแต่คราวนี้มันมีเกียร์ให้เลือกเยอะแล้วเนี่ย
อืม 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 อืม
มันเลือกไม่ถูก basically
การหาเกียร์เนี่ยฟอร์ดอาจจะจูนได้ดีกว่านี้สำหรับตัว 2.0 10 speed ที่เราเคยลองกันนะ
ควรจูนได้ดีกว่านี้ใช่ไหม ใน Raptor ไม่ใช่ Raptor
ใน Ranger Raptor รุ่นที่แล้ว แล้วมาในรุ่นนี้เป็นไงบ้างครับ อัพสเปคเครื่อง 2.0 V6 เบน
V6 เบนซินเทอร์โบคู่หรือเดียว
ซิน เทอร์โบคู่เทอร์โบคู่
ได้ข่าวว่ามี anti-lag ด้วย
ก็สำหรับคนที่อยากให้กระบะคุณสุดทุกสายไม่ว่าจะเป็น V6 387 แรงม้าเบนซิน 10 speed EcoBoost Diff Lock All Wheel Drive Permanent ถ้าสเปคมันทำให้คุณแบบว่าเป็นคน
ใจหวั่นไหว
ไหวหวั่นไหวเนี่ยก็จะชอบรถสเปคแบบนี้แต่ถ้าคุณเป็นคนใช้ทั่วไปที่เป็นห่วงเรื่องปัญหาของออปชันที่มันค่อนข้างวุ่นวายอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้ออะไรง่ายๆเป็นรถพาณิชย์ไป
รถพาณิชย์แบบโตโยต้านะ
แต่ว่าถ้าเป็นรถใช้เองอ่ะก็จะใช้มันๆแบบนี้ไม่สนใจใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนอัตราสิ้นเปลืองก็สู้ๆนะครับได้ข่าวว่า5 โลลิตร
ก็เครื่องบล็อกเดียว Mustang V6
เครื่องโมเดล Mustang V6 ใช่ไหม
ใช่ Mustang V6 EcoBoost
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเอ้ยไฟหน้าจริงๆไฟหน้าดูสวยนะดูแบบ
เป็นตัว C ใช่ไหม
เป็นซีมันดู modern กว่าพวกรถญี่ปุ่นที่กำลังขายอยู่ตอนนี้
ใช่
มันดูเด่นกว่าจริงๆมันดูมีอะไรกว่าจริงๆไอ้ตัวฟอร์ดก็ใหญ่ขึ้นด้วยปะ
เด่นกว่า ดูดิโอ้โห
พิธีกรกระบะเราชอบชัวร์สายฟอร์ด
สายฟอร์ดใช่ไหม
เลยจับให้รีวิวแต่โตโยต้าไม่มีอะไรก็ถือว่า
ข้างในเขาบอกว่าเขาดีไซน์จากเครื่องบิน jet fighter เลยนะ
ข้างในก็ดูให้
เฮ้ยแต่เบาะโคตรเท่เลยนะ
เบาะสวยจอใหญ่มีปุ่มเปิ่มมีลูกบิดโหมดอะไรตามที่แบบทุกคนเรียกร้อง แบบเคยเห็นแบบบิดโหมดเฮ้ยตอนนี้เรากำลังไปโหมดสปอร์ตนะกึกโอ้คนในรถโอ้ให้เป็นไงมันสุดยอดไปเลยเพื่อน
คนเยอะหน่อยนะฮะบูธนี้
เฮ้ยเบาะดีนะ เบาะดีนะ เบาะข้างเงี้ยโอบรับดีอ่ะเผื่อรถที่ต้องกระแทกกระแทกกระแทกแบบเนี้ย normal sport slippery mud and rut deep snow sand Baja rock crawl เหมือนรุ่นที่แล้ว ว่าข้างหน้ามันเหมือนไอ้นี่ปะ
กูเพิ่งซื้อมาเอง
Air Fryer
Philips
ไอ้ข้างล่างนี่เหมือนเลยมีกระจังหน้าแบบนี้ใช่ปะ
ระบายลมร้อนไง
ระบายลมร้อนออกเอาลมอ่ะเข้าดึงออกใช่ไหม
แต่อันนี้ลมเย็นเข้าไง
อันนี้อารมณ์เย็นเข้า ไอ้กระจกอะ ทำไมข้างหลังมันดูแบบขอบมันหนามากเลยอะ
ใช่ใช่คือข้างหน้าไม่โกงนะ
มันดูโกงชิ้น มันดูข้างหน้าเนี่ยไม่โกงชิ้นกระจก
เบเซลค่ะ
ขอบกระจกหนามากมันไม่แบบไอ้นี่ไปเลยอะไม่รู้อะ
ใช่ไหมมันเป็นชิ้นเดียวอันนี้มันน่าจะเปิดแบบไม่รู้
นี่
ไฟฟ้านะฮะ
ไฟฟ้าดีอยู่แล้ว ฮะ
Guten Tag, Guten Morgen,
เอ้ยมันก็ไม่ได้แย่ปะวะ
was ist das?
อันนี้อย่างเงี้ยสั่งไดทูได้
เอาสั่งได้คือได้ฮะ
อ้าวไม่ดีเหรอ
ไอจำไม่ได้รุ่นที่แล้วอ่ะคือมันเปิดแบบแค่แง้มออกมาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วคือมันแค่แบบให้ลมมันไหลผ่านเนี่ย
177แรงม้าเว้ย420ไอ้431นิวตันเมตรเว้ย
ถามได้ที่บ้านใช้ตัวเก่าอยู่
ดีเซลตัวเก่าเป็นไงตัวเก่าเป็นไง
โอ้โหช่วงล่างนี่ก็ใช้คำว่าเขาเอามาขายคนครอบครัว แต่รู้สึกว่าเหมาะกับการขนของมากกว่า
อ่าฮะ
ให้แค่นี้แล้วกัน
เฮ้ยมันพาณิชย์เหรอวะมันได้
ผ่านพาณิชย์
มัน1.9 ล้าน แล้วมันมีอะไรอีกอ่ะมันมีมาเจสซี่อีกก็ต้อง2
มี
ล้านต้นๆปะเอ้ยแต่ว่าคุณนายเขามีรถใหม่เว้ย มี crossover ใหม่เว้ย999,000 บาท115แรงม้า444นิวตันเมตรซึ่งบางคนบอกเอาไปเทียบกับโจไลออนแล้วโจไลออนแรงม้ามันสูงกว่า
แล้วแรง
นี่เขาก็เลยทำมีออกมาว่าโจไลออนราคาเท่านี้ แรงม้าเท่านี้ เคต้าราคาเท่านี้แรงม้าเท่านี้และแรงม้าเราแพ้เขา ขายไม่ได้แล้วจบแล้วจบแล้วอย่างเงี้ยสู้รถจีนไม่ได้
ไอ้ตรงนี้เหมือน Suzuki Swift แหละดีไซน์ตรงเนี้ย
ใช่ไหมกล่องนี้ใช่ไหมข้างหน้าสวยปะจริงๆว่าสำคัญที่หน้านะสำคัญที่หน้าข้างหน้าก็โอเคนะไม่แย่
เออแบบ ไม่รู้อะ
คราวนี้มาแข่งกับใครอยู่วะมันจะเข้ามาแจมตลาดจีนหรือเข้ามาแจมตลาดญี่ปุ่นคิดว่า
ไม่รู้มันก็แจมหมดอ่ะมันก็ตลาดเดียวกันอ่ะคนไทยส่วนใหญ่ใครบอกว่าเขาซื้อรถดูที่
เออ เอ้ย
segment สุดท้ายดูที่เงิน
ใช่ไม่มีหรอก segment อ่ะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง crossover ในเมืองแล้วกันดูจากแรงม้าแล้ว
เป็น crossover
แต่พวกผมก็ไม่ได้ขับไม่ได้เป็นคนขับ spec sheet ก็เดี๋ยวลองไปลองเล่นกันดูมันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เห็นบนกระดาษ
ลองเล่นกันดู ใช่
คุณไม่ได้ขับกระดาษนะครับคุณขับรถคุณต้องลองขับรถครับไม่ได้ขับกระดาษครับอย่าเชื่อกระดาษมากครับต้องลองใช้ดูครับ ปุ๊บโป้งเรียบร้อยครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ AT Honda ครับ
เอ้ย
เออไม่ใช่ Motor Show จัดมา20กว่าปีไม่เคยมีที่ไหนยกช่วงล่าง
โชว์
โชว์
อ่า
ส่วนมาวันนี้
อ่า
เขายกช่วงล่างโชว์
อ่า
ในขณะที่เรากำลัง launch คลิปช่วงล่างไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วเอง ไม่รู้ไม่ได้บอกว่าเขา inspire อะไรมาจากใคร แต่ก็คืออย่างน้อยที่เขาทำแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเขามั่นใจ ว่าข้างล่างเนี่ยของเขาไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหาแน่นอน
กล้าโชว์ทุกอย่าง
กล้าโชว์
high tensile strength ก็แหนบหลัง3แผ่น
สามแผ่น
จากเมื่อก่อน5แผ่นมะ
จำไม่ได้เขาโฆษณา
เป็นวัสดุอลอยใช่ไหมใช่
ทาลิปสติกในรถได้เลยนะ
แล้วไม่วืดใช่ไหมบึ๊บไม่วืดใช่ไหมมันนิ่งฮะ
ไม่วืดไม่วืดโอ้โห
มันให้ตัวได้สูงฮะ
โอ้โห
มันแข็งแรงฮะมันแข็งแกร่งฮะถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้แล้วอยู่ต้องยกเครื่องเปลี่ยนเกียร์เนี่ยโตโยต้าไม่เคยมีข่าวเครื่องโตโยต้า
เครื่องโตโยต้า
2.8อ่ะ
ก็ใช้กันมาเรื่อยๆ
204 แรงม้า 500บิตนิวตันเมตรใช้ลากมาเรื่อยๆลากไปลากไปเรื่อยๆแต่คือมันพูฟแล้วไงว่าของมันผ่านไงมันเรารู้จักของพวกนี้แล้วว่ามันไม่มีปัญหา
ใช่น่ารักมากเลยดู
นี่ อันนี้เหรอเพราะว่ามันเป็นรถ autonomous
Autonomous
เออ ข้างในมันเหมือนแบบไอ้รถ Airport Link อ่ะ
อ่ะ
เออ รถไฟฟ้าที่แบบมันขับเองได้ใช้ programming เอา
โอเค
เออ ไม่ต้องมีคนขับ แล้วพอมันไม่ต้องมีพื้นที่คนขับอะไรเงี้ย เขาบอกว่าอาจจะเป็นรถอเนกประสงค์ก็ได้นะ เอาไปเปิดร้านกาแฟเคลื่อนที่ เขามองว่าเป็นทั้งรถและ living space ได้ด้วยอ่ะ
โอเค
เออ ก็ประมาณเนี้ย
ทำรถบ้านเนี่ย
เออ BZ ไหม BZ BZ
วีซ่าเหรอแป๊บนึง
ไอตัว BZ4X เนี่ยมันมีหลายสเปค คือเขาบอกว่าที่มันมาโชว์เนี่ย คือมันยังไม่แบบ final อ่ะ มันเหมือนเป็นรถโชว์ก่อน รถยังขับซ้ายอยู่เลย แล้วเราไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้ เขามีทั้งรุ่นขับสองหน้า แล้วก็dual motor ขับสี่
แล้วก็ดูมอเตอร์ ขับสี่
เออ ขับก็น่าประมาณ 400-500 กิโลเมตรประมาณนี้ ราคายังไม่เปิด เพราะว่ายังไม่ขาย
ได้ยินข่าวลือมาว่า2.2 ล้าน
ประมาณ ซึ่งก็ถือว่าโอเค แล้วก็หน้าตาอะไรต่างๆก็ดูดีข้างใน expect ไว้เลยว่าถ้าใครดูรีวิว NX อะพวก UI อะไรต่างๆ
อืม
หน้าจอ
อืม
infotainment อะไรต่างๆ คล้ายกัน แต่ก็ได้เข้าได้เปรียบเป็นแพลตฟอร์ม BEV 100%ไง แบตอยู่ข้างล่างทั้งหมด
ใช่
Center of Gravity ต่ำลง ล้อก็อันนี้ก็ไม่ใช่สเปค final อีกก็พูดอะไรมากไม่ได้ ก็ที่โชว์อยู่ก็เป็นล้อขอบ 20 หน้าตรงหน้าตาอะไรต่างๆ ก็ถือว่าสวยนะชอบ
จริงคันนี้มีฝาแฝดนะ Subaru ทำด้วยกัน
อ่าฮะ
แชร์ development cost ด้วยกันเหมือน GR86 กับ
อืม
BRZ เหมือน Supra กับ
อืม
Z4
ใช่ เหมือน Mazda 2 กับ Yaris
ใช่ใช่
เอาให้หมด
เอาให้หมดนี่
ใครบอกโตโยต้าจะล้าหลังตายไปเองไหมว่ามันโตขึ้นทุกวันเลยวะมันไปอยู่ในทุกคนแล้วเนี่ย
เออโตโยต้าไม่โคกับใครมั้ง
รถจีนไง
อ๋อ
ก็สามารถมาเยี่ยมชมของทาง Toyota ได้ครับ กับ Toyota BZ4X รถไฟฟ้า 100%
บิสฟู
นะครับผม ราคาออกแล้ว ซึมเศร้าซูรุเฮียอะไรวะเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่เบียร์
มันไม่รู้อ่ะ